ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พระผู้มีพระภาครับสั่งกับพระปัญจวัคคีย์ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ที่สุดสองอย่างนี้ อันบรรพชิตไม่ควรเสพคือ การพัวพันด้วยความสุขในกามทั้งหลาย เป็นธรรมอันเลว เป็นของชาวบ้าน เป็นของปุถุชน ไม่ใช่ของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ หนึ่ง การทรมานตนให้ลำบากทุกข์ยาก ไม่ใช่ของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ หนึ่ง ทางปฏิบัติสายกลาง ไม่เข้าไปใกล้ที่สุดสองอย่างนั้น ตถาคตได้ตรัสรู้แล้ว ด้วยปัญญา ทำดวงตา ทำญาณให้เกิด ย่อมเป็นไปเพื่อความสงบ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ เพื่อนิพพาน ภิกษุทั้งหลาย ก็ทางปฏิบัติสายกลางนั้นเป็นไฉน ทางปฏิบัติสายกลางนั้นได้แก่อริยมรรคมีองค์แปด คือ ปัญญาเห็นชอบหนึ่ง ดำริชอบหนึ่ง เจรจาชอบหนึ่ง การงานชอบหนึ่ง เลี้ยงชีวิตชอบหนึ่ง พยายามชอบหนึ่ง ระลึกชอบหนึ่ง ตั้งจิตชอบหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย อริยสัจคือทุกข์ ความเกิดก็เป็นทุกข์ ความแก่ก็เป็นทุกข์ ความเจ็บ ความตายก็เป็นทุกข์ การพบกับสิ่งไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ ว่าโดยย่อ การยึดมั่นในขันธ์ทั้งห้า เป็นกองทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้เป็นเหตุแห่งทุกข์คือตัณหา อันทำให้เกิด ประกอบด้วยความยึดติดด้วยอำนาจความเพลิน มีปกติเพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆ คือ กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้เป็นความดับของทุกข์คือตัณหานั่นแหละดับ โดยไม่เหลือ ด้วยมรรคคือวิราคะ สละ สละคืน ปล่อยไป ไม่พัวพัน ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้เป็นทางปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ คืออริยมรรคมีองค์แปด ได้แก่ ปัญญาเห็นชอบหนึ่ง ดำริชอบหนึ่ง เจรจาชอบหนึ่ง การงานชอบหนึ่ง เลี้ยงชีวิตชอบหนึ่ง พยายามชอบหนึ่ง ระลึกชอบหนึ่ง ตั้งจิตชอบหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย อริยสัจนี้คือทุกข์ ควรกำหนดรู้ ทุกข์นี้เราได้กำหนดรู้แล้ว ภิกษุทั้งหลาย อริยสัจนี้คือเหตุแห่งทุกข์ ได้แก่ตัณหา ควรละเสีย เหตุแห่งทุกข์นี้ เราได้ละแล้ว ภิกษุทั้งหลาย อริยสัจนี้คือความดับของทุกข์ ควรทำให้แจ้ง ความดับของทุกข์นี้ เราทำให้แจ้งแล้ว ภิกษุทั้งหลาย อริยสัจคือทางปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ ควรทำให้เจริญ ทางปฏิบัติเพื่อดับทุกข์นี้ เราทำให้เจริญแล้ว ภิกษุทั้งหลาย ปัญญาอันรู้เห็นตามความเป็นจริงของเรา ในอริยสัจสี่ข้อนี้ มีรอบสาม มีอาการสิบสองอย่าง ยังไม่หมดจดดีเพียงใด เรายังยืนยันไม่ได้ว่า เป็นผู้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยมในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณะ พราหมณ์ เทวดา และมนุษย์เพียงนั้น ก็เมื่อปัญญาอันรู้เห็น ตามความเป็นจริงของเราในอริยสัจสี่นี้ มีรอบสาม มีอาการสิบสองอย่างนี้ หมดจดดีแล้ว เมื่อนั้นเราจึงยืนยันได้ว่า เป็นผู้ตรัสรู้ สัมมาสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยมในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลกในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณะ พราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ อนึ่ง ปัญญาอันรู้เห็นได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราว่า ความพ้นวิเศษของเราไม่กลับกำเริบ ชาติสิ้นแล้ว ภพใหม่ไม่มีต่อไป ก็แล เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสไวยากรณ์ภาษิตนี้อยู่ ดวงตาเห็นธรรม ปราศจากธุลี ปราศจากมลทิน ได้เกิดขึ้นแก่พระโกณฑัญญะ ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลย่อมมีความดับเป็นธรรมดา ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาค ทรงเปล่งอุทานว่า ท่านผู้เจริญ โกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ ท่านผู้เจริญ โกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ เหตุนั้นแล คำว่าอัญญาโกณฑัญญะนี้ จึงได้เป็นชื่อของท่านพระโกณฑัญญะด้วยประการนี้